เจ้าหน้าที่อินโดนีเซียเริ่มเปิดการสอบสวนเพื่อที่จะหาสาเหตุของอุบัติเหตุรถไฟสองขบวนชนประสานงาบนเกาะชวาซึ่งส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สี่ คนค่ะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยอินโดนีเซียเร่งกระจายกำลังลงพื้นที่หลังเกิดเหตุรถไฟสองขบวนชนประสานงาในเมืองบันดุงบนเกาะชวาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นโฆษกการรถไฟแห่งชาติอินโดนีเซียเปิดเผยว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ขบวนรถด่วนที่บรรทุกผู้โดยสาร สองร้อยแปดสิบเจ็ด คนจากเมืองซูราบายาชนเข้ากับรถไฟสายชานเมืองที่กำลังมุ่งหน้าไปยังเมืองปาดาลารังที่มีผู้โดยสาร หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คนจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สี่ คน หลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้เร่งช่วยเหลือผู้โดยสารจากรถไฟทั้งสองขบวนออกมาอย่างปลอดภัยซึ่งในจำนวนนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย ยี่สิบสอง คนที่ต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลโดยเจ้าหน้าที่ได้เริ่มเปิดการสอบสวนเพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้แล้ว อุบัติเหตุทางรถไฟเกิดขึ้นบ่อยครั้งในอินโดนีเซียส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากโครงข่ายของเส้นทางรถไฟที่มีอายุการใช้งานมายาวนานค่ะ